สื่อการสอนออนไลน์ จัดทำโดยคุณครูรุ่งอรุณบุญเขื่อง อำนวยการโดยนางทิพการะดมผล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหลักสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกันกับครูเอกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นถ้าเราพบกันเราจะต้องทำยังไงเอ่ย ต้องสวัสดีใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ นักเรียนทุกคนประนมมือไว้ตรงอกแบบนี้นะคะ สวยๆเลย จากนั้นก้มลงนะคะ นิ้วโป้งจดปลายจมูก สวัสดีค่ะสวัสดีพร้อมกันค่ะ 1 2 3สวัสดีค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกันกับครูเออีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมีสาระอะไรดีๆ นักเรียนอยากรู้หรือยังเอ่ย ถ้าอยากรู้แล้วไปกันเลย
สวนสัตว์พาเพลิน เกมนับเลข 1 ถึง 10 เรามานับสัตว์ต่างๆที่อยู่ในสวนสัตว์นี้กันเถอะ เริ่มจากเราจะนับพี่สิงโต มาดูกันว่าพี่สิงโตมีอยู่กี่ตัว พี่สิงโตอยู่นั่นไง มี1ตัว พี่สิงโตมีอยู่1ตัว ต่อไปเราจะมานับอะไรกันดีนะ นับเจ้าหมาน้อยดีกว่า เจ้าหมาน้อยอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ไง ตัวที่1 2เจ้าหมาน้อยมีอยู่2ตัว ต่อไปเราจะมานับเจ้าแมวน้อย แมวน้อยจะมีอยู่กี่ตัวกันนะ แมวตัวที่1 2 3แมวน้อยมีอยู่3ตัว ต่อไปเราจะมานับลุงเต่า ลุงเต่าจะมีอยู่กี่ตัวกันนะ ลุงเต่าตัวที่1 2 3 4ลุงเต่ามีอยู่4ตัว ต่อไปเราจะมานับต่ายน้อย เจ้าต่ายน้อยจะมีอยู่กี่ตัวกันนะ ต่ายน้อยตัวที่1 2 3 4 5ต่ายน้อยมีทั้งหมด5ตัว ต่อไปเราจะมานับเจ้าเต่าทอง เจ้าเต่าทองจะมีอยู่กี่ตัวกันนะ เต่าทองตัวที่1 2 3 4 5 6เจ้าเต่าทองมีอยู่6ตัว ต่อไปเราจะนับอะไรกันดี มานับลุงกบดีกว่า ลุงกบจะมีกี่ตัวกันนะ ตัวที่1 2 3 4 5 6 7ลุงกบมีอยู่ทั้งหมด7ตัว ต่อไปเราจะมานับเจ้าหนอน เจ้าหนอนจะมีอยู่กี่ตัวกันนะ ตัวที่1 2 3 4 5 6 7 8เจ้าหนอนมีอยู่ทั้งหมด8ตัว ต่อไปเราจะมานับเจ้าหอยทาก หอยทากจะมีอยู่กี่ตัวกันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เจ้าหอยทากมีอยู่ทั้งหมด9ตัว ต่อไป เราจะมานับเจ้าผึ้งน้อย ผึ้งน้อยจะมีอยู่กี่ตัวกันนะ ผึ้งน้อยตัวที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีผึ้งน้อยอยู่ทั้งหมด10ตัว คราวนี้เรามาลองนับเลข1ถึง10กันอีกรอบดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เป็นยังไงกันคะนักเรียน นับเลขกันถูกหรือเปล่าสำหรับวันนี้คุณครูเอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย